Mini F55 หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนกับไมล์เพียงแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยซื้อสดไม่มี VAT และที่สำคัญนะคะ ยังมี MSI อยู่ด้วยนะคะ ถึงปีหน้าเลยห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ คันนี้เลย นี่เลยค่ะ คันนี้ Mini Cooper นะคะ เครื่อง 1.5 Twin Turbo ปี 2019 นะคะ ตัว F55 เป็นตัว Hatchback 5 ประตู คันนี้มาในราคาสุดพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ 1,190,000 บาท ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าได้คันนี้ไปปี 2019 ไมล์ 30,000 กิโล และที่สำคัญนะ ยังมี MSI นะคะ เหลือถึงเดือน 5 ปีหน้าบอกเลยลูกค้าได้คันนี้นะคะ สุดคุ้มแล้ว ที่สำคัญกรณีซื้อสดนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเสียภาษีไม่ต้องจ่าย VAT เพิ่ม 7% ในราคาตัวรถนะคะ จะเป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าหลังคาขาวนะ แล้วก็คาดสติกเกอร์ดำแบบนี้เลยนะคะ มาเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ กระจังหน้าแบบนี้เป็นสีดำ piano black นะคะ 4 ชั้นแบบนี้เลยนะคะนะส่วนไฟนะคะ คงเดิมตัว Mini Cooper นะคะ ดวงใหญ่ๆ กลมโตแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟฮาโลเจนด้านในนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง ชุดแต่งของเขารอบคันเลย ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอ้อมไปจนถึงด้านหลังเลยนะคะ จะเป็นโคมดำ บอกเลยว่าแม็กลายใหม่ชอบมากๆ ลงตัวกับคันนี้สุดๆเลย แม็ก Mini Cooper ของเขาเองเลยนะคะ เดิมๆจากศูนย์มาพร้อมกับแม็กขอบ 16 นะคะ ตัวไฟเลี้ยวนะคะ เขาจะอยู่ตรงแก้มข้างตรงนี้นะคะ ก็จะใหญ่ๆด้วยนะ ไม่ได้เป็นแบบเล็กๆนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวหลังคาเลยนะ ขอบยางไม่ต้องพูดถึงแน่นมากแล้วเจ้าของเดิมดูแลอย่างดีไม่แห้งไม่กรอบแล้วก็จะคาดโครเมียมนะคะ ด้านหน้าอ้อมไปทั้งคันเลยสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่เปิดเขาก็จะเป็นโครเมียมทั้ง 4 ประตูแบบนี้เลยนะคะ มาเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าโลโก้นี่เลย Mini Cooper เห็นชัดเจนมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านล่างนะคะ 4 จุดแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะ แล้วก็ไฟอันนี้เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะอ่ะมาดูด้านหน้าด้านหลังแล้วเดี๋ยวไอลองเปิดด้านท้ายให้ดูดีกว่าเนาะมา อันนี้ก็สามารถเปิดจากตัวรีโมทได้เลยนะคะ นี่บอกเลยเปิดมากินใหม่ยังอยู่อยู่เลยค่ะ ลูกค้าคันนี้สภาพเดิมๆสีฟ้าเดิมๆเลยนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับเม็ดอาร์คนะยังอยู่อยู่เลยค่ะลูกค้าและที่สำคัญภายในเขานะ คือเรียบร้อยมาก ไม่มีรอยขีดข่วนด้านล่างแบบนี้เลย นี่ขนาดรถเรายังไม่ได้เก็บงานนะคะ ก็จะประมาณนี้ตัวโฉม 5 ประตูนะคะ หรือว่าใส่ของนะคะ สามารถพับเป็น 2 ชั้นแบบนี้ได้เลยพับขึ้นแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ใส่ของด้านล่างนะแล้วก็จะมีอุปกรณ์แม่แรงมาครบ หรือว่าเอาลงแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็จะมีตัวม่านบังมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วที่สำคัญเบาะด้านหลังนะคะ ก็มันเป็นตัวฮาร์ดแบ็กก็พับได้นะ 60-40 นะคะ ตัวนี้เนาะก็เดี๋ยวเราไปดูออปชันด้านในกันบ้างดีกว่าว่าเขามีอะไรให้บ้างสำหรับตัวนี้นะคะ F55 ปี 2019 คันนี้เดี๋ยวไปชมกันค่ะปะ นี่เลยนะคะสำหรับคันนี้ชอบมากๆ ภายในดูดีมากเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว push start แล้วเรียบร้อยนะคะ ฟังก์ชันด้านในค่อนข้างจะให้มาแบบลงตัวเลยคอนโซลด้านหน้าเขาก็จะดีไซน์สไตล์มินิอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นความโค้งมนเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหรือว่าภายในของเขานะคะ รวมถึงจออันนี้ด้วยนะ ในส่วนของแอร์ก็จะให้มา 4 มุมแบบนี้เลยนะคะ เลือกปรับเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ อุณหภูมิเราสามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยนะ ส่วนจออันนี้คือเดิมๆเลยนะคะ ก็เลือกใช้งานฟังก์ชันต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็จะมี memory ตรงนี้ให้ลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ส่วนเรื่องมาเลื่อนมาด้านล่างนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นโหมดในส่วนของโหมดแอร์ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะคะ ที่เขาให้มาลูกค้าเลือกใช้งานกันได้เลย เลื่อนลงมาด้านล่างซ่อนๆตรงนี้นิดนึง ก็จะเป็นจุดเสียบ power outlet นะคะ เลื่อนลงมานิดนึงก็จะเป็น USB นะคะ ใช้งานได้เลย ช่องใส่แก้วน้ำ2ช่อง แล้วที่สำคัญได้มาเป็นเกียร์ออโต้ เกียร์เขาก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ คือดูดีลงตัวเลยสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็จะมีจอย controller นะคะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ เลือกใช้เลือกปรับได้เลย ถ้าลูกค้าไม่สะดวกใช้ในส่วนของด้านหน้านะคะ คนขับขี่ก็สามารถเลือกใช้ได้ อันนี้เขาก็ทำมาให้แล้วเรียบร้อย ด้านหน้าบ้างดีกว่า พวงมาลัย3ก้าน ทรงสปอร์ต พวงมาลัย multifunction นะคะ อันนี้ก็จะมี2ฝั่งแบบนี้เลยนะคะ การควบคุมในส่วนของจอแล้วก็ฟังก์ชันด้านข้างนะคะ เราเลื่อนมาดูในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้ให้มาก็จะเป็นเบาะผ้านะ เบาะผ้า standard เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ อันนี้ก็บอกเลยว่าห่อหุ้มสรีระห่อหุ้มตัวได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่อาจจะต้องดูแลรักษากันนิดนึงแหละเนาะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเบาะผ้า แต่ว่าอันนี้เจ้าของเดิมดูแลมันเนี้ยบอยู่แล้ว และที่สำคัญเขาใช้งานน้อยด้วย ก็จะมีนี่ยางนะคะ ปูพื้น แล้วก็จะมีพรมอีกชั้นหนึ่งที่เจ้าของเขาติดมา อันนี้ก็ให้ติดรถไปด้วยเลยนะคะ ทุกอย่างด้านบนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในโหมดของไฟต่างๆนะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกมีในส่วนของไฟติดมาเรียบร้อยนะคะ เดิมๆจากศูนย์เดี๋ยวเราลองไปนั่งด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าตัวจิ๋วๆแบบเนี้ยรถจิ๋วๆแบบเนี้ยมันคับแคบหรือว่ามันเป็นยังไงไปลองชมกันปะนี่เลยถือว่าดูดีนะ ไม่ได้คับแคบ เท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็เป็นตัวรถที่แบบว่า เล็กๆนิดนึงเนาะตามชื่อเขาเลยนะคะ แต่บอกเลยว่าขาไม่ติดหัวไม่ชนนั่งทางไกลไม่ปวดเมื่อยแน่นอนที่สำคัญจุคนก็ได้จุของก็ได้นะคะคันนี้คือตอบโจทย์แน่นอนนะ ที่สำคัญที่ลูกค้าถามว่าปี 18 ทำไมไม่แค่ 30,000 โลเท่านั้นนะคะ บอกเลยเจ้าของมีรถหลายคันและที่สำคัญเวลาเขาใช้งานเขาจะใช้เฉพาะแค่วันหยุดเท่านั้น แล้วที่บ้านมีรถหลายคันทำธุรกิจค่อนข้างเยอะไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะคะ ก็เลยเอามาขายเทิร์นที่นี่เนาะก็บอกเลยว่าได้คันนี้ไปตอบโจทย์แน่นอนนะคะ อันนี้ก็จะช่องใส่แก้วน้ำเบาะก็ตึงๆแบบนี้เลย เราดูภายในกันแล้วเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ไปเปิดดูกันปะ นี่เลยนะคะ เปิดห้องเครื่องให้ลูกค้าดูแบบนี้เลยนะคะ เปิดขึ้นมาก็จะเป็นตัวโช้คแผงกันความร้อนถือว่าสมบูรณ์แบบ 100% เครื่องนิ่งไม่สั่นไม่ดังนะคะ ถือว่าปกติเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เครื่อง 1.5 twin turbo นะคะที่ได้มาเนาะสีหม้อน้ำนะคะต่างๆทุกอย่างนะคะ เดิมๆเลยนะลูกค้าค่ะน็อตเนี่ยไม่เคยขยับแน่นอนลูกค้าสังเกตได้เลยนะ ขนาดเป็นผู้หญิงยังดูรู้เลยนะคะ ว่าคันนี้ก็คือเดิมๆจริง ๆ รับประกันตัวรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำคันนี้ก็คือมีการันตีลงในสัญญาให้ลูกค้าแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจนะไอ้ฝั่ง Mini Cooper คันนี้ไว้ด้วยค่ะ F55 ตัวเครื่องนะคะ 1.5 twin turbo นะคะ คันนี้ตัวปี 2019 1,190,000 จัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินนะคะ และที่สำคัญมี rate ดอกเบี้ยพิเศษด้วยรถปีใหม่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ใครที่สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0832222203 นะ หรือเข้ามาชมได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ ตอนนี้เรามีรถให้เลือกมากกว่า 700 คัน แต่ยังไงก็ฝาก Mini Cooper คันนี้ไว้ด้วยละกันค่ะ บ๊ายบาย